แยกเน้นเห็นผลกำไรอีกแล้วนะครับกับตัวหน้าช่องที่ผมวางไว้ให้เมื่อวานนี้ 3 ทีมครับมา 2 หลุด 1 ครับอยู่ในทิศทางที่ดีแน่นอนถ้าเอาไปแยกเน้นอย่างที่ผมบอกในทุกวันนะครับเมื่อวานนี้นะครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังสำหรับ BG ปทุมยูไนเต็ดก็ยันเสมอกับบุรีรัมย์ได้นะครับแล้วก็เอาอิติฮัดครับที่สามารถบุกไปชนะอัลนาเซอร์ได้นะครับก็เป็นไปตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ที่ผมได้วิจารณ์เอาไว้นะครับมีหลุดเพียงอาร์เซนอลทีมเดียวโดยรวมแล้วยังมีกำไรยังมีผลกำไรในทุกๆวันจริงๆใครที่ตามไปยินดีด้วยจริงๆมากกว่านั้นนะครับมากกว่าหน้าช่องที่ตัวผมวางแนวทางไว้ให้คือวางแนวทางไว้ในครอบครัว VIP นะครับของเทพบอลและครอบครัว VIP ของสปอนเซอร์ใหญ่ครับตามนี้เลยผลงานของผมนะครับฟินๆจุกๆทุกวันจริงๆนะครับยินดีกับพี่ๆสมาชิกในครอบครัวในทุกๆวันจริงๆครับพี่น้องท่านใดครับ FC ท่านใดครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับและต้องการเข้าครอบครัวฟุตบอลดีๆนะครับเข้าครอบครัวกีฬาดีๆครับผมยินดีต้อนรับเลยอ่านสักนิดครับใต้รูปโปรไฟล์ของผมแล้วคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันคุณได้รับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครในทุกๆวันครับครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันแนวทางฟุตบอลสดเราก็มีให้กันตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับนอกจากตัวพวกผมแล้วครับมีทีมงานอินฟลูเอนเซอร์ครับสายฟุตบอลเยอะแยะมากมายเลยที่ชื่อดังในประเทศไทยอยู่กับเราสปอนเซอร์เดียวกันสปอนเซอร์ของผมมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ครับอยู่ที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยมาอยู่กับผมมาอยู่กับเรามาอยู่กับบาสเทพบอลนะครับค่ำคืนวันนี้นะครับผมสวัสดี FC บาสเทพบอลทุกท่านด้วยนะครับ FC หน้าช่อง FC ในครอบครัวเทพบอล FC จากสปป.ลาวแล้วก็ FC ในสปอนเซอร์ใหญ่ทุกๆคนเลยนะครับกับค่ำคืนวันนี้ครับคัดมาให้แล้วสำหรับช่องนี้ 3 ทีมนะครับ3ทีมที่น่าไปแยกเน้นใส่หนักในค่ำคืนวันนี้กันเป็นค่ำคืนวันพฤหัสครับรายการฟุตบอลน่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยตัวผมหยิบยกมาให้ 3 ทีมที่น่าเลือกเชียร์นะครับจะเป็นทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับคู่แรกนะครับเราไปกันที่รายการใหญ่ครับฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกครับเป็นรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ครับไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของแอตเลติกบิลบาครับคู่นี้เกมแรกเป็นแมนยูบุกชนะมาก่อน3-0นะครับคิกออฟเวลาตี 2ตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศยังมองว่าแมนยูได้เปรียบอยู่เหลื่อมนิดๆครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ก็เสมอไม่ได้คือหูแหว่งนะครับฟอร์ม5นัดหลังของทั้งคู่อย่างแมนยูครับใน5นัดหลังเอาชนะคู่แข่งได้แค่1เกมนะครับแพ้2เสมอ2เกมถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มันเน้นในยูโรป้านะครับส่วนทางด้านของแอตเลติกบิลบาครับชนะ2นะครับเสมอ1แล้วก็แพ้2เกมครับก็ถือว่ามีฟอร์มที่สูสีคู่คี่กันสำหรับคู่นี้นะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมนะครับอย่างรูเบน อมรินจะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านตัวเจ็บเดิมๆก็พวกลิซันโดมาติเนสครับโจโจเซิร์กซี่นะครับพวกนี้ที่เจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามก็นำโดยพวกบูโน่เฟรนเดสนะครับพวกรัสมุดฮอยลุนพวกนี้พร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนแอตเลติกบิลบาทีมเยือนครับวันนี้นะครับจะขาดตัวแบนก็1ตัวที่โดนใบแดงในเกมที่แล้วครับอย่างดานี่บีเบียนนะครับที่ติดโทษแบนและก็ตัวเจ็บครับมีข่าวเพิ่มเติมมาว่านิโก้วิลเลียมเจ็บเพิ่มเติมนะครับไม่สามารถลงเกมนี้ได้นะครับก็ขาดกำลังหลักสำคัญไปเลยนะครับก็ที่เหลือก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามก็พวกซานาดี้นะครับพวกนี้อยู่กันครบนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้ครับอยากให้มองทางด้านของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจ้าบ้านนะครับวันนี้ได้เปรียบทุกอย่างครับสกอร์รวมก็ดูดีกว่าสภาพทีมตัวผู้เล่นวันนี้แมนยูดูดีกว่านะครับเล่นต่อหน้าแฟนบอลและต้องการเข้ารอบและพวกเขาเน้นในยูโรป้าเหลือเกินนะครับสำหรับรูเบนอมริมผมคิดว่าวันนี้จะบดกับบิลเบานะครับได้นะครับและจะเฉือนได้อย่างน้อย1ประตูบิลเบาวันนี้ขาดตัวผู้เล่นกำลังหลักสำคัญเลยนะครับคือนิโก้วิลเลียมที่ไม่สามารถลงเกมนี้ได้ทีมขาดสมดุลพอสมควรผมมองว่าบิลเบาอาจจะถอดใจนะครับบดกันไปบดกันมาแล้วแมนยูจะทำได้เลือกเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่2นะครับเรามากันที่ประเทศอิตาลีครับไปที่ศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับไปที่สนามครับอาร์เตมิโอฟังคีนะครับฟิออเรนติน่าครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของเลอันเบติสนะครับเป็นรอบรองชนะเลิศนัดที่2ในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเหมือนกันนะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตี 2ตรงครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่านะครับฟิออได้เปรียบอยู่เหลื่อมนิดๆครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับนัดที่แล้วเป็นเบติสเปิดบ้านเอาชนะมาก่อน2-1นะครับในเกมแรกที่เจอกันมานะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างฟิออเรนติน่าครับ5นัดหลังเอาชนะแข่ง2เกมแพ้2เสมอ1นะครับฟอร์มถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับส่วนเลอันเบติสครับเอาชนะแข่ง3เกมเสมอ1เกมไม่แพ้ใครถือว่ามีฟอร์มที่ดีมากๆนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทางด้านของเจ้าบ้านฟิออเรนติน่าครับจะขาดพวกปาโบมาลีครับที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามก็นำโดยพวกมอยเซนคีนนะครับพวกนี้อยู่กันครบนะครับฝั่งของทีมเยือนอย่างเลอันเบติสนะครับวันนี้จะขาดก็คือเดียโก้โยเรนเต้ครับมาร์คโลกาครับที่มีอาบิล่าที่มีการบาดเจ็บนะครับนอกนั้นกุนซือนะครับก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามก็นำโดยพวกนะครับบาคุมบูนะครับอยู่กันครบนะครับวันนี้แนวทางของบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันนะครับผมมองไปที่ทางด้านของทีมเยือนอย่างเลอันเบติสครับวันนี้จริงอยู่ครับฟิออเรน่าได้เปรียบนะครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลนะครับแต่เกรดบอลเรอัลเบติสไม่เป็นรองนะครับเกมที่แล้วก็เอาชนะมาวันนี้คิดว่าเรอัลเบติสจะมาเล่นเกมรับและโต้กลับฟิออต้องเปิดเกมลุกเข้าใส่ซึ่งฟิออเป็นทีมที่เกมลุกไม่ร้อนแรงเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าเบติสเอาอยู่อย่างน้อยๆจะบุกมายันเสมอได้เป็นอย่างน้อยหรือย้ำชัยไปอีกหนึ่งแมตช์คือการเอาชนะผมมองว่าเบติสทำได้วันนี้เลือกเชียร์เรอัลเบติสครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่3นะครับคู่สุดท้ายเรามากันที่ฟุตบอลเดนมาร์กครับกันนะครับไปที่สนามพาร์คเคนสเตเดียมครับโคเปเฮเกนครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของวีบอกนะครับคู่นี้นะครับเกมแรกเป็นโคเปเฮเกนบุกชนะมาก่อน1-0คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าโคเปเฮเกนครับได้เปรียบบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้นะครับเจอกันในหนล่าสุดก็เป็นรายการนี้นะครับวีบอกแพ้กับโคเปเฮเกนมา0-1นะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังของทั้งคู่นะครับอย่างโคเปเฮเกนนะครับ5นัดหลังเอาชนะคู่แข่ง4เกมแพ้1เกมถือว่ามีฟอร์มที่ดีมากๆนะครับส่วนวีบอกครับเสมอ4แพ้1ไม่ชนะใครใน5นัดหลังถือว่ามีฟอร์มไม่ดีเลยแต่หนักไปทางเสมอนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทางด้านของโคเปเฮเกนเจ้าบ้านครับจะขาดนะครับพวกนิโคลายบอยเลเซนนะครับโอลิเวอร์ฮอยเยอร์ครับที่มีการบาดเจ็บตรงนั้นกุนซือพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามนะครับส่วนทั้งฝั่งของทีมเยือนอย่างวีบอกวันนี้จะขาดตัวผู้เล่นอย่างซานเซเลเทลนะครับที่มีอาการบาดเจ็บโอลิเวอร์บุนการ์ดครับที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกัน สำหรับคู่นี้นะครับมองโคเปเกนไปได้เลยนะครับวันนี้ได้เปรียบทุกอย่างครับเล่นต่อหน้าแฟนบอลศักยภาพทีมตัวผู้เล่นนะครับระบบการเล่นทีมเวิร์กดีกว่าทุกอย่างครับฟอร์มก็ดีนะครับผมมองว่า 1 ลูกยังไม่ปลอดภัยสำหรับโคเปเกนผมคิดว่าวีบอกก็มีดีพอสมควรแต่ฟอร์มพวกเขาไม่ดีจริงๆนะครับผมคิดว่าโคเปเกนจะย้ำชัยได้อย่างน้อยมีแน่ๆให้เราเห็น1ประตูลุ้นเม็ด2เม็ด3เท่านั้นเองนะครับผมมองว่าโคเปเกนชนะสบายวันนี้เลือกเชียร์พวกเขาครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ สรุป 3 ทีมนะครับหน้าช่องที่ผมคัดสรรมาให้และให้เลือกเชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับเลือกเชียร์ด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเลอันเบลติสแล้วก็เป็นทางด้านของโคเปเกนครับเป็น 3 ทีมหน้าช่องที่น่าเลือกเชียร์ที่สุดแล้วในค่ำคืนวันนี้ของผมบาสเทพบอลครับสุดท้ายผมฝากไว้เหมือนเดิมครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมบาสเทพบอลที่กับพี่ๆ FC บาสเทพบอลทุกท่านในทุกๆวันนะครับผมให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลนะครับข้อมูลฟุตบอลผมมีนะครับและความน่าจะเป็นของเกมนั้นๆครับไม่ใช่เปิดคลิปมาชี้ทีมนู้นทีมนี้มั่วซั่วตัวเหลงแบบนั้นผมไม่ทำอันนี้ผมให้ด้วยเหตุผลและคัดสรรมีบทวิเคราะห์วิจารณ์มาให้เมื่อสักครู่นี้นะครับจะมาไม่มาอีกหนึ่งเรื่องฝากกันไว้และฝากกันไว้ครับพี่น้องท่านใด FC ท่านใดดูคลิปนี้อยู่และต้องการเข้าครอบครัวฟุตบอลดีๆครับมีแนวทางดีๆให้ทุกวันเปิดใจเท่านั้นครับ อ่านสักนิดและคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับคุณรับแนวทางดีๆก่อนใครทุกๆวันอย่างแน่นอนฟินกันทุกวันจริงๆในครอบครัว VIP ของพวกเรานะครับค่ำคืนวันนี้ครับผมขอให้ FC บาสเทพบอลทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ